สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะวันนี้ มานำชมมะม่วงหิมพานต์นะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ที่บ้านสอสุมาลีนะคะ เป็นสมบัติอันล้ำค่าเลยนะคะ ที่สร้างความสุขสร้างความอร่อยให้กับชีวิตของทุกคนในบ้านนะคะ แล้วก็มวลเหล่ามนุษย์เพื่อนพ้องของมนุษย์ด้วยนะคะ จะมีทั้งนกมีทั้งกระรอกนะคะ เขาจะมากินผลไม้ธรรมชาติที่บ้านสุมาลีนะคะ ก็เลยนำภาพสวยๆของเจ้ากระรอกมาให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของ วิถีชีวิต ที่ ห้อมล้อมต้นมะม่วงหิมพานต์นี้นะคะ เชิญชมเลยค่ะ
เด็ดอีกแล้วนะคะเมื่อวานสามลูกตรงนี้เขาเด็ดไปแล้ว สุมาลีก็มาเด็ดลูกนี้กันละกัน เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปคั้นนะคะ คั้นดื่มน้ำเขานะคะ แต่ต้องดื่มตลอดนะ สุมาลีแพ้เวลาดื่มกับแก้วแล้วมันยางมัน กัดกับพุงแก้มนะ
เราชมวิถีชีวิตของคนนะคะ เดี๋ยวจะชมวิถีชีวิตของนก แล้วก็ชมวิถีชีวิตของกระรอกนะคะ ว่าเขามีการมาเก็บมากักมาตุนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาใส่บาตรรับบุญกันแต่เช้าเลยนะคะ ไม่ได้ดู หลายวันเลยดูสิคะเนี่ยมะม่วงหิมพานต์สุมาลีโตแล้วนะคะ ลูกห้อยย้อยเลยนะคะเนี่ย วันนี้จะใส่บาตรนะคะ รอพระอยู่นะคะ ก็ได้ เห็นว่ามะม่วงหิมพานต์เนี่ย ลูกโตแล้วนะคะ นี่ ลูกนี้เป็น อันนี้ลูกที่สองนะคะเนี่ย ลูกน้อง อันนี้ลูกลูกน้องนะคะ ลูกน้อง ใส่บาตรแล้วนะคะ นำบุญมาฝาก ทุกท่าน ผู้ชม พี่ๆน้องๆ ตื่นขึ้นมารับบุญกันนะคะ เช้าวันนี้ใส่บาตรทำบุญหน้าบ้าน วันนี้วันโกน เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระพระไม่มา เห็นไหมคะเยอะมากเลยนะคะ
ถ้าเราแอบส่องวิถีชีวิตของนกกรงหน้าหมานะคะ เราจะเห็นว่าพอเขาเห็นอาหารนะคะ เขาก็จะเรียกคู่ครองของเขามานะคะ พอคู่ครองเขามาเขาก็จะไป แต่เขาไม่ไปไหนนะคะ เขาก็จะบินวนเวียนเหมือนกับเฝ้าสังเกตระวังอันตรายให้ เพราะว่า เขาก็จะต้องกลับไปฟักไข่หรือดูแลรังแน่เลยนะคะ นี่ขโมยกำลังหาอยู่นะคะ จะได้ไหมเนาะวันนี้ จะมีกี่ลูกเนาะดูสิ จะได้สักกี่ลูกเนาะวันนี้ นั่นไงตีลังกากลับหลังได้แล้วหนึ่งลูกค่ะ ขโมยมาขโมยมะม่วงเรา กำลังกินอร่อยเลยเห็นไหมคะ นั่น กินไปทิ้งไป กินไม่เสียดายเลยดูสิคะ ใหญ่เลย
อร็ดอร่อย
โอ้ยเดี๋ยวค่อยดูนะเอากลับไปให้ลูกด้วยนะคะเนี่ย มะม่วงบ้านใครเนาะอร่อยเหลือเกิน มะม่วงบ้านใครเนาะอร่อยจัง โอ้ยอร่อยอร่อยจัง มีลูกกี่ตัวเนี่ยหื กินเสร็จเดี๋ยวต้องเอากลับบ้านอีกไหมวันนี้ วันนี้กินเสร็จเอากลับบ้านไหม เมื่อวานกินเสร็จเอากลับไปให้ลูกด้วย หื วันนี้นกมาเอาไปก่อนแล้วไม่ทัน ไม่หอมสักลูกเลย ไม่หอมสักลูกหนึ่งแล้ว มาไม่ทันเขานะคะ นก กรงหน้าหมามาเอาไปก่อนแล้ว เอาตกเลยลูกโอ้ยไม่น่าจู่โจมเขาเลยหล่นแล้วลูก อดเลย มีอีกไหมมีอีกไหมหาดูหาดู
ดูดูกระรอก
พาเอาไปให้ลูกนะคะ เอากลับไปให้ลูกค่ะ เห็นไหมคะเอากลับไปให้ลูก กายกรรมนะคะกายกรรม กายกรรมค่ะกายกรรม อ๋อกินตรงนั้น หาดูหาดู มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมีนะยังมีอีกเยอะนะ สุมาลีก็หาความสุข จาก ในบ้านนี่แหละค่ะ ข้างรั้วบ้านนี่แหละค่ะ ก็เป็นความสุข ของเราแล้วนะคะ ไม่ใช่สุขน้อยๆเลยนะคะเนี่ย สุขมากเลยค่ะ สุขมากเลย สุขมากเดี๋ยวก็ <laughs> สุขมากแบบไหนสุขสุขสุขมากสุขจนเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวไม่กี่วันก็สุขมากเลยบ้านเรา บ้านเราเต็มไปด้วยความสุขสุขไม่น้อยเลยนะคะสุขแบบเหลืองเลยนี่หนึ่งวันผ่านไปโตขึ้นตั้งเยอะหอมชุยเลย นี่ถ้าบันทึกกลิ่นได้นี่จะบันทึกกลิ่นลงเลยนะคะหอมมากๆเลยค่ะ สวยมากว่าจะไม่ให้แตะพื้นเลยอันนี้นกกรงหน้าหมากินไปแล้ว เขาจะมาเจาะเนี่ยเจาะที่โคนมันโคนลูกมันนี่หวานหอมน้ำเยอะ เขากินไปแล้ว อ่ะ ตึง พอละ โอ้ยไม้อะไรมันหนักขนาดนี้เอาลูกนู้นละกันค่ะ ลูกนู้นก็ใหญ่เนาะ อ้าวหล่นพอดีเลย เห็นไหม พร้อมจะร่วงแล้วเออ สี่ลูกห้าลูกพอแล้วค่ะเยอะแล้วค่ะ อ้าวห้าลูกพอ โอ้ อ้าวห้าลูกพอ นี่ สอยเมื่อกี้ <laughs> ว่าจะ
สงสัยมันหยิบไม่ได้
หยิบคงต้องเก็บแล้วล่ะค่ะเพราะว่าหอมเหลืองขนาดนี้นะคะถ้าไม่เก็บเนี่ย ร่วงลงพื้น ถ้าไม่เก็บตกร่วงลงพื้นช้ำแน่นอนเลยนะคะ
เบอร์เริ่มเลยนะคะเนี่ย ใหญ่มากๆเลยลูกแรกเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ลูกเขาใหญ่มากนะคะเนี่ย ลูกเต็มอุ้งมือเลยนะคะ ลูกเขาใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย ลูกใหญ่สมบูรณ์มาก
ตกมาหนึ่งลูก ตกมาหนึ่งลูก สี่ลูกนี่ก็เยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะคั้นให้ดูนะคะ
สาม สามลูก เนี่ยสามลูกได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าอีกลูกนึงก็พอดีเลย สี่ลูก นะคะ แล้วใส่เกลือนิดนึง บีบมะนาวหน่อยนึงนะคะ เนี่ย แต่สุมาลีจะใช้หลอดดูดนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมให้เพลิดเพลินและมีความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้สอสุมาลีด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ อุ้ยกระโดดใหญ่เลยดูสิ กระโดดดงเด้งดงเด้งเลย